จารย์นะครับผมวันนี้นะครับจะมา ทำการบ้านข้อที่หนึ่งนะครับแสดงวิธีทำนะครับให้อาจารย์เห็นนะครับผมชื่อ นาย Keeratinan Khemthong นะครับ บี หกศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะครับก็ ฉะนั้นนะครับเรามาอ่านโจทย์ข้อหนึ่งกันเลยนะครับโจทย์บอกว่าระบบแช่แข็งของอาหารระบบหนึ่งมีความสามารถในการดึงดูดความร้อน ออกจากระบบนะครับได้ที่ สามหมื่นแปดพัน กิโลจูลนะครับ ถ้าต้องการแช่เนื้อทุเรียนจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับบอก M มา ซึ่งมีความจุความร้อนจำเพาะ ซี พี นะครับ สี่จุดห้า ที่อุณหภูมิเหนือจุดเยือกแข็งนะครับที่อุณหภูมิเหนือจุดเยือกแข็งก็คือเหนือจุด Freezing point นะครับแล้วก็ค่าความร้อนแผงของการหลอมเหลวนะครับบอกค่า L มานะครับ และความจุจำเพาะที่อุณหภูมิลบสององศานะครับคือต่ำนะครับอุณหภูมิ ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะครับใช้ ค่า ซี พี ที่ สองจุดห้า นะครับฉะนั้นอยากทราบว่าอุณหภูมิทุเรียนขาออกนะครับ T out นะครับมีค่าเท่าไหร่เมื่อกำหนดค่าอุณหภูมิขาเข้าเท่ากับ ยี่สิบ องศานะครับ ฉะนั้นเราก็มาทำกันเลยครับ จากโจทย์นะครับโจทย์กำหนดให้ ค่า Q system ของระบบนะครับมีค่าเท่ากับ สามหมื่นแปดพัน กิโลจูล ค่า M นะครับของทุเรียนนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยกิโลกรัม ค่าความร้อนแฝงนะครับมีค่าเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็ค่า อุณหภูมิขาเข้านะครับเท่ากับยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ มาดูค่า ซี พี นะครับนี่คือเน้นย้ำนะครับค่า ซี พี ถ้า ซี พี เท่ากับ สี่จุดห้า กิโลจูลต่อกิโลกรัม องศานะครับอันนี้คือ ใช้เมื่อ temperature นะครับเหนือจุดเยือกแข็งนะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับค่า ซี พี เท่ากับ สองจุดห้า กิโลจูล ต่อกิโลกรัมองศานะครับ ใช้เมื่อ ค่าอุณหภูมินะครับต่ำกว่าจุด freezing point นะครับหรือจุดเยือกแข็งนั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูวาดกราฟนะครับเพื่อที่จะให้เราเข้าใจภาพแล้วก็มองเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็มาทำการวาดกราฟนะครับ ในโจทย์นะครับมีสามช่วงนะครับช่วงที่หนึ่ง สอง สามนะครับก็มาดูช่วงแรกกันก่อนนะครับ ช่วงแรกนะครับ ก็คือช่วงอุณหภูมิขาเข้านะครับ T in มีค่าเท่ากับยี่สิบองศานะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วง คิว หนึ่ง นะครับช่วง คิว หนึ่ง ก็คือ เป็น sensible heat นะครับ แล้วก็มาดูช่วงที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่จุดเยือกแข็งนะครับ มีค่าเท่ากับลบสององศานะครับ ทีนี้ก็จะเส้นทั้งเส้น เส้นนี้ทั้งเส้นก็จะมีค่าเท่ากับลบสองหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็น constant นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่า คิว สอง นะครับ คิว สอง ก็คือ latent heat นะครับ หรือความร้อนแฝงนั่นเองนะครับ แล้วก็มา คิว สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็น T out นะครับ ที่เราต้องการหาว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ คิว สาม ก็จะเป็นช่วงได้รับความร้อนสัมผัสนะครับ จะเป็น sensible heat เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนะครับจากโจทย์นะครับ เราก็มาลองคำนวณกันเลยนะครับ มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงที่หนึ่ง เป็นช่วง sensible heat นะครับ ได้รับความร้อนสัมผัสนะครับ หาค่า คิว หนึ่ง นะครับ จากสมการนะครับ คิว หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม ซี พี delta T นะครับ M เรารู้แล้ว ซี พี เรารู้แล้วนะครับ delta T ผมให้เป็นอุณหภูมิขาเข้านะครับ ลบอุณหภูมิสุดท้ายนะครับ แทนค่านะครับ M ก็ให้มา หนึ่งร้อย ซี พี ก็ สองร้อยเจ็ดสิบ อุณหภูมิขาเข้า ยี่สิบ อุณหภูมิ ที เอฟ นะครับ เท่ากับ ลบสอง นะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับ คิว หนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับ เก้าพันเก้าร้อย กิโลจูลนะครับ ค่าของ คิว หนึ่ง นะครับ ฉะนั้น มาดูช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองเขาบอกว่า ช่วงที่สอง หาค่า คิว สอง นะครับ เป็น latent heat นะครับ หาค่า คิว สอง จากสมการ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ M ให้มาที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ความร้อนแฝงนะครับ ให้มาที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แทนค่า คิว สอง ออกมาได้ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลจูลนะครับ คิว สอง นะครับ ช่วงที่สามนะครับ ได้รับความร้อนสัมพันธ์นะครับ เป็น sensible heat นะครับ ก็หาค่า คิว สาม จากสมการ คิว สาม เท่ากับ เอ็ม ซี พี delta T นะครับ เอ็ม ซี พี delta T ผมให้เป็นอุณหภูมิ <coughs> เริ่มต้นนะครับ ลบอุณหภูมิสุดท้ายนะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นของเรานะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ ที เอฟ ลบ T out นะครับ แทนค่านะครับ M มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ซี พี นี่คือต่ำกว่าจุดเยือกแข็งใช้เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ที เอฟ เรารู้ว่าเป็นลบสอง แล้วก็ลบ T out ต้องการหานะครับ อ๋อไม่ใช่ครับอาจารย์ตัวนี้ผมผิดพลาดนิดนึงนะครับ หา คิว สาม เราลืมอ่านไปนิดนึงนะครับ หา คิว สาม แล้วก็จะหาจาก Q ของ System นะครับ เท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว สาม นะครับ ก็ลืมสังเกตว่าให้ Q มานะครับ ก็นะครับ Q System เท่ากับ สามหมื่นแปดพัน คิว หนึ่ง เท่ากับ เก้าพันเก้าร้อย บวกด้วย สองหมื่นเจ็ด บวกด้วย คิว สาม ฉะนั้นนะครับ คิว สาม เรามีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลจูลนะครับ ฉะนั้น หา T out นะครับ ก็คืออุณหภูมิทุเรียนที่ออกจากระบบได้จาก คิว สาม นะครับ เท่ากับ เอ็ม ซี พี delta T นะครับ แทนค่านะครับ M เท่ากับ หนึ่งร้อย ซี พี เท่ากับ สองจุดห้า delta T เท่ากับ ลบสอง ลบด้วย T out ฉะนั้นแก้สมการออกมานะครับ แก้สมการมาเรียบร้อยปุ๊บปั๊บนะครับ เราจะรู้ อุณหภูมิทุเรียนที่ออกจากระบบนะครับ คือค่า T out นะครับ อุณหภูมิทุเรียนที่ออกจากระบบมีค่าเท่ากับลบ หกจุดสี่ องศา เซลเซียสนะครับ นี่คือคำตอบของเรานะครับ ได้คำตอบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัย